สวัสดีวัยรุ่นวันนี้บังพามาดู Exciter นะครับ 180 cc นะครับคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวบังพามาดู ขั้นแรกเลยนะครับชุดอัพ 180 cc นะครับ พร้อมกับฝาสูบแต่งนะครับจาก AkkRacing นะครับมีแคมแต่ง 1 ตัวนะครับตัวนี้ลิ้นนะครับใช้ขนาด 34 มิลหัวฉีดแต่ง 1 หัวนะครับ พร้อมกับปากแต่ KSPP นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับแล้วคันนี้ก็ครับจูนด้วยกล่อง AkkRacing นะครับ4โหมดนะครับตัวนี้เลยสวิตช์ปรับโหมดนะ อันนี้นะครับขาดไม่ได้อีกหนึ่งอันท่อไอเสียนะครับตัวนี้จะเป็นท่อเงียบนะครับ ท่อตัวนี้สามารถรองรับได้ตั้งแต่รถเดิมถึงอัพ200 cc เลยนะ อย่างคันนี้ 180 cc นะครับจบแรงม้าไปที่ 24 ตัวนะครับท่อตัวนี้รับได้สบายๆเลยนะครับวิ่งได้ความร้อนไม่ขึ้นด้วยนี่โคตรแจ่มเลยเสียงเบาเข้าด่านได้ อันนี้นะครับ คันนี้มาไกลจากนราธิวาสเดี๋ยววันนี้เขาขับกลับนะครับทำ2 วันเสร็จนะครับ อันนี้จัดให้แบบเร่งด่วนเลยนะครับเป็นไงชุดอัพนะครับเซรามิกพร้อมกระจุน้ำเยอะเห็นไหมเสียสูบนะครับพองมาจุน้ำเยอะกว่าของเก่านะครับ3 เท่าตัวเลยตัวนี้นะ เป็นไง จบไป 24 แรงม้านะโคตรเอาเรื่องเลยกับรอบลึกๆบังจัดให้ใครสนใจอะไรซิ่ง AkkRacing ทักมา